คุณเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสาวๆในปัจจุบันถึงมีผิวสวยกันจังเลย คนนั้นก็ใส คนนี้ก็สวย คนนั้นก็ผิวขาว คนนี้ก็ผิวเรียบเนียน เคยสงสัยกันไหมคะ แต่พอมาสังเกตตัวเองทำไมผิวของคุณถึงคล้ำเสียได้อย่างนี้ล่ะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้มลภาวะจากแสงแดดและสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามาทำร้ายผิวกายของเรา อีกอย่างหนึ่งเราลืมไปว่าเราไม่ได้ดูแลผิวเท่าที่ควรทำให้ผิวของเราได้คล้ำเสีย วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำสาวๆที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสแม้ว่าผิวของคุณจะโดนทำร้ายจากแสงแดดจนคล้ำเสีย ง่ายๆด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ Extra White C&E Vitamin Lotion มีวิตามินซีถึง 4 ชนิด บูสต์ผิวให้ดูใสฉ่ำเด้ง รู้สึกได้ใน 7 วัน พร้อม UV Fighter ที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดด ผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณแล้ว ผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้สาวๆต้องลองแล้วนะคะ